สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราผมจะนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคสวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับนั่นก็คือมีดหมอ เทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสาทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้นแต่เป็นที่เสาะแสวงหาคนรักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์นั่นก็คือมีดหมอของท่านเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีแล้วนะครับเพื่อนท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับพร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยครับเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะวันหยุดนะครับสามารถโทรหาผมเลยนะครับได้ทั้งวันนะครับเพื่อนนะครับแต่นะครับในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับก็ยังมีอีก หลายๆช่องทางนะครับหนึ่งในนั้นก็คือนะครับ Facebook นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ ซึ่งนะครับ Facebook Fanpage ก็จะมีแอดมินนะครับ รอตอบคำถามเพื่อนๆนะครับพร้อมทำการซื้อขายได้ปกตินะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะนะครับโทรนะครับหรือทักไปต่อรองราคาได้นะครับเบอร์โทรก็แปะไว้ใต้ คลิปแล้วนะครับหรือลิงก์ Facebook แล้วก็ Facebook Fanpage ก็แปะไว้ใต้คลิปเพื่อนๆก็กดเข้าไปติดตามกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งช่วงนี้นี่ก็จะไม่ค่อยนะครับโพสต์ วัตถุมงคลเท่าไหร่เพราะว่านะครับ Facebook มีการนะครับปิดกั้นการมองเห็นเยอะมากนะครับแล้วก็ผิดกฎกันเยอะด้วยนะครับแต่ก็ ไม่เกินความศรัทธาของเพื่อนๆนะครับเพราะหลายๆท่านเนี่ย นะครับก็จะเห็นรูปเดิมๆก็จริงนะครับที่นะครับอาทิตย์หนึ่งเราก็จะเปลี่ยนรูปหนึ่งครั้งประมาณนี้นะครับ ก็เขาเห็นเขาก็จะทักสอบถามนะครับบางท่านเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องมีดอะไรเลยนะครับ ถามแค่ว่านะครับ มีวัตถุมงคล อะไรที่น่าบูชาบ้างของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เราก็แนะนำให้แล้วก็เป็นลูกค้ากันเยอะเลยนะครับปิด พร้อมโอนนะครับหรือไม่หรือไม่บางท่านก็นะครับ ใช้บริการเก็บปลายทางครับซึ่ง ปัจจุบันนี้เราก็มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับเพื่อน นะครับ แล้วก็ นะครับวัตถุมงคลทางร้านเนี่ยรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับเพื่อน นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ นะครับ นี่เลยนะครับ มีดที่นะครับ ที่เล่นหาสะสมกันทุกวันนี้ก็จะมีด้วยกันสองแบบนะครับก็คือมีด ปกติวัดสร้างเองกับมีดวาระนะครับมีดวาระก็จะแบ่งออกเป็นนะครับย่อยๆด้วยนะครับก็คือมีดวาระที่วัดสร้างเองนะครับต่อโค้ดวัดนะครับ ซึ่งแบบนี้นี่จะนิยมกว่ามีดวัดปกตินะครับเพราะว่า นะครับ โค้ดก็โค้ดวัดนะครับแต่ นะครับมีหมายเลขนะครับ ก็คือหยิบมาเนี่ยนะครับ เราจะรู้เลยว่าเขาเขาเรียกว่ารุ่นอะไรสร้างในวาระพิเศษอะไร นะครับจำนวนการสร้างเท่าไหร่ปลุกเสกวันที่เท่าไหร่นะครับมวลสารต่างๆก็นะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นมีดวาระพิเศษเนี่ยก็จะมีนะครับโปรชัวร์ออกมาด้วยนะครับเพื่อนนะครับ ก็จะมีให้สั่งจองนะครับก็มีการจองกันแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับแต่มีดวัดปกติเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ น้อยหน้าเลยนะครับโดยเฉพาะมีดปีเก่าๆนะครับ โดยเฉพาะปีห้าแปด ห้าเก้านะครับขนาดไม่มีโค้ดเนี่ยก็ยังมีการเล่นหาเปลี่ยนมือกันนะครับเพราะว่าเอกลักษณ์ของมีดเนี่ยเริ่มที่จะนะครับเริ่มที่จะเป็นเอกลักษณ์แล้วนะครับเพื่อนนะครับ อพอปีหกสิบนะครับ ก็มีก็มีการ <coughs> ต่อโค้ดเป็นครั้งแรกนะครับก็นะครับ ก็แพงเลยนะครับเพราะว่าจบที่โค้ดนะครับแล้วก็จำนวนการสร้าง ในปีเก่าๆเนี่ยอย่างหกสิบอย่างเงี้ยก็จะสร้างไม่เยอะนะครับเพื่อนนะครับเนื่องจากตอนนั้นหลวงพ่อท่านก็ยังไม่ได้มีชื่อเสียง โด่งดังเท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนพื้นที่ซะส่วนใหญ่ที่มีมีดของท่านนะครับ ดังนั้นนี่มีดเมื่อจำหน่าย ไม่ได้เท่าไหร่ก็ไม่จำเป็นต้องสั่งเข้ามานะครับดังนั้นนี่นะครับมีดคาตู้วัด นานเลยนะครับ มีดจะไม่คาตู้วัดก็ประมาณต้นปีหกสามนะครับที่หลวงพ่อท่านมีชื่อเสียงโด่งดัง นะครับตอนนั้นนี่มีดไม่เคยคาตู้วัดเลยนะครับเพื่อนนะครับคนต้องไปต่อแถวนะครับมีดเข้า แต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ไม่ถึงร้อยเล่มนะครับอาทิตย์หนึ่งสองครั้งนะครับครั้งละนะครับ แปดสิบเก้าสิบ เล่มประมาณนี้นะครับคนก็จะไปห้าร้อยเป็นพันก็มีนะครับเรียกกันว่านะครับ มืดฟ้ามัวดินเลยนะครับจอดรถนี่เดินกันสองกิโลสามกิโลเลยนะครับเพื่อนนะครับไม่มีที่จอดนะครับดังนั้นนี่นะครับมีดวัดเนี่ยนะครับก็มีความสำคัญเช่นกันนะครับโดยเฉพาะมีดเก่าๆเนี่ยเป็นตำนานเลยนะครับ มีดที่เป็นตำนานหายากนะครับก็คือมีดวัดปี หกสิบนะครับเอาที่แบบต่อโค้ดเลยนะนะครับแล้วก็หกสิบเอ็ดนะครับนะครับอย่างหกสิบสองเนี่ยนะครับ ก็สร้างน้อยด้วยนะครับมีดที่เริ่มสร้างเยอะๆก็จะเป็นปีหกสิบสามนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับคลิปนี้ก็นะครับ เราก็จะมาพบของอ่ากับพระเอกของคลิปนะครับ นั่นก็คือนะครับมีดขนาด เก้า นิ้วปี หกหนึ่ง นั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ มีดวัดห้วยด้วนเนี่ยนะครับถ้าจะหายากๆก็จะมีสาริกาเนี่ยนะครับจะสร้างน้อยเพราะว่าสร้างยากนะครับ นะครับถ้าเป็นปีลึกๆเนี่ยจะหายากเลยนะครับสาริกาเนี่ยนะครับราคาสูงเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้ว อันนี้ยิ่งหายากเข้าไปอีกนะครับเพื่อนนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยสาริกาเนี่ยก็จะมีเป็นหลักร้อยนะครับเพราะว่า ช่างก็จะตีมาส่งชุดหนึ่งก็น่าจะเป็น หลายสิบเล่มนะครับ ปีหนึ่งก็น่าจะสักครั้งสองครั้งสามครั้งก็รวมกันแล้วก็น่าจะเป็นหลักร้อยนะครับแต่ถ้าเป็นมีดขนาด ใหญ่นะครับอย่างเก้านิ้วเล่มนี้นะครับ นะครับเป็นลายกงจักรนารายณ์นะครับ นะครับ ด้ามกระดูกอีกต่างหากนะครับมีดเนี่ยถ้าเป็นด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยนะครับเราจะพบเจอกันได้บ่อยกว่าถ้าเป็นด้ามกระดูกเนี่ยจะหายากเลยนะครับถ้าวางคู่กันเนี่ยนะครับความนิยมจะเทไปทางด้ามกระดูกนะครับจำไว้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ราคาเล่นหาเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับถ้าราคาเท่ากันหรือแพงกว่านิดหน่อยเนี่ยเขาหยิบด้ามกระดูกนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นนี่มีดใหญ่นะครับเก้านิ้วปีหกหนึ่งเนี่ยนะครับ เก้านิ้วเนี่ยหายากอยู่แล้วนะครับ เอาแค่ด้ามไม้ฝักไม้นี่ก็แทบจะไม่เจอนะครับแต่ถ้าเป็นด้ามกระดูกแบบนี้นี่โอ้โหเพื่อนๆนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับหายากมากนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นประมาณ pre-order นะครับก็คือสั่ง นะครับสั่งทางวัดเพราะว่า ต้นทุนก็สูงอยู่แล้วนะครับวัดเขาก็ นะครับวัดเงียบๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทำเอามาเยอะนะครับหรืออาจจะไม่ทำมาด้วยซ้ำนะครับ หรืออาจจะมีแค่ตัวอย่างแค่เล่มสองเล่มนะครับ แล้วคนลูกศิษย์ นะครับเขาอยากได้ใหญ่ๆนะครับเป็นมีดควานช้างแบบนี้เขาก็จะไปสั่ง นะครับ ถึงจะได้บูชานั่นเองนะครับแล้วถ้าเป็นนี่นะครับ ต่อโค้ดพัดเก้าเจ็ดนะครับ แล้วถ้าเป็นนะครับมีดที่มีรอยจานแบบเยอะๆแบบนี้นี่โอ้โหเพื่อนหายากเลยนะครับนี่จะเป็นนะครับลายมือของหลวงพ่ออีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นที่เป็นลายเซ็นนะครับที่ พบเจอน้อยเช่นกันนะครับเพื่อนนะครับ ท่านจะจานอยู่ประมาณสักน่าจะสักสี่ห้าแบบนี่แหละครับแต่แบบนี้ก็เป็นแบบที่หายากเช่นกันนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับโดยเฉพาะยันพุทธซ้อนต่างหากนะครับ แต่ฝั่งนี้นี่ว่ากันว่าน่าจะเป็นพระอาจารย์เอนะครับในการจานอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพื่อน นะครับ แต่ฝั่งนี้นี่หลวงพ่อแน่นอนนะครับ นะครับ คนที่เขามองว่าเป็นพระอาจารย์เอเพราะว่าเขาบอกว่าสวยจริงๆหลวงพ่อท่านท่านท่านจานได้นะครับผมว่าเป็นเป็นไปไม่ได้นะครับที่หลวงพ่อท่านจะจานแค่นี้แล้วก็ ให้พระอาจารย์เอจานต่อนะครับหรือเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงนะครับ แต่ที่ เด่นโดดเด่นที่สุดก็คือ นี่นะครับจานที่แหมนี่นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้นี่หลวงพ่อแน่นอนนะครับลงเหล็กจานเนี่ยนะครับ ลายมือหลวงพ่อแน่นอนนะครับ นี่นะครับจะเห็นการลงเหล็กจานในมีดเนี่ยยากมากนะครับเพื่อนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่ครับ อันนี้คือชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับลายมือหลวงพ่อ นะครับอย่างอยู่ในผ้ายันในอะไรต่างๆเนี่ยมีเยอะนะครับมีดเก่าๆนะครับแต่ถ้าจะเอาที่แบบลงเหล็กจานที่แหมเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยเจอนะครับเพื่อนนะครับเก้านิ้วปีหกหนึ่งถือว่าเป็นมีดในตำนานจริงๆนะครับเพราะว่าหายากจริงๆนะครับ ผมเคยได้แบบติดที่หนึ่งนะครับ อันนั้นติดที่หนึ่งงานประกวดก็ นะครับ เปิดไป ตั้งแต่นะครับทำคลิปใหม่ๆนะครับส่วนแบบนี้นี่เล่มนี้นี่โอ้โหถือว่าสวยครับประกวดมีรางวัลแน่นอนนะครับเพราะว่ามีด เก้านิ้วปีหกหนึ่งเนี่ยหายากอยู่แล้วนะครับหกหนึ่งหกศูนย์นะครับ หกสองก็ยังพอเจอแต่ก็หายากเหมือนกันนะครับหกหนึ่งหก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองเนี่ยนะครับพอๆกันเลยนะครับเพื่อนผ่านมือไม่กี่เล่มเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นหกสามเนี่ยต้นปีนี่ก็หายากอยู่แต่พอหลวงพ่อท่านดังแล้วนี่เขาก็รู้ว่าความต้องการเยอะนะครับเขาก็ตีมาส่ง ดังนั้นนี่ถ้าเป็นโค้ดกลางๆปีขึ้นมาเนี่ยมีดปีหกสามจะเริ่มเยอะแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ตำนานจริงๆนะครับบอกเลยว่านะครับคนที่นครสวรรค์เองนะครับเคยมาถาม เช่าที่ผมเขาบอกเขาเก็บมีดไว้เยอะมากนะครับแต่เขาไม่มีปีหกหนึ่งที่เป็นเก้านิ้วนะครับเพื่อนนะครับหายากขนาดคนพื้นที่ยังไม่มีนะครับเพื่อนนะครับหลายท่านมากครับตอนที่ ผมลงคลิปตอนนั้นนี่มีคน นะครับตั้งแต่ทำคลิปทำช่องมานี่แหละครับมีคนพื้นที่เนี่ยโทรมา ถามหามีดเก้านิ้วปีหกศูนย์ หกหนึ่งเนี่ยเยอะมากครับ กับที่ผมเนี่ยนะครับเพราะเขาเห็นคลิปผมนั่นเองนะครับ บอกเลยว่านะครับไม่มีอย่างอื่นเนี่ยถ้ามีแบบนี้ก็น่าจะจบนะครับเพื่อนนะครับมันโชว์ได้นะครับเพื่อนมีแล้วหล่อเลยนะครับเพราะว่ามันหายากจริงนะครับ เพื่อนๆมีเนี่ยเอาไปอวดใครเนี่ยเขาไม่มีใครเขามีกันหรอกเพื่อนๆนะครับบอกเลยนะครับไม่มีใครมีแน่นอนนะครับนับคนได้เลยนะครับมีดใหญ่ปีหกศูนย์ หกหนึ่งแบบนี้นี่นะครับ ก็นี่เลยนะครับใครที่สนใจนะครับเล่มนี้ถือว่าเป็นราคาพิเศษนะครับเรียกว่าเอามาสูงนะครับก็บวกกันบางๆแล้วกัน นะครับให้ไปบูชานะครับใครที่อยากจะเอาไปดูแลต่อนะครับแต่ถ้าไม่ก็ยอมติดมือนะครับ ยากมากนะครับที่จะเห็นมีรอยลงเหล็กจานนะครับเพื่อนนะครับ หรือถ้าใครที่อยากได้แบบเบาๆนะครับ เก้านิ้วด้ามกระดูกปีหกสี่นั่นเองนะครับเพื่อนนะครับต่อโค้ดพัดร้อยนะครับนี่เลยนะครับ ลายหน้าเกี้ยวนะครับ นะครับดูความสวยงามของลายหน้าเกี้ยว ฝีมือการตอกลายของช่างธนัชชัยนะครับเพื่อนนะครับ ถ้าเป็นเก้านิ้วแล้วส่วนใหญ่ก็จะเจอนี่เลยนะครับ หน้าเกี้ยวยันตรีนะครับแบบนี้เนี่ยหาหายากนะครับนิยมด้วยนะครับแต่ก็นะครับเก้านิ้วปีหกสี่นะครับก็มีออกมาพอสมควรนะครับเพื่อนนะครับ แต่ขนาดนั้นก็ยังหายากอยู่นะครับผมบอกเลยนะครับไม่ได้สร้างเยอะนะครับแต่จะมีหมุนเวียนเปลี่ยนมือกัน อยู่พอสมควรนะครับเก็บคนละเล่มก็ไม่พอแล้วนะครับเพื่อนนะครับเพราะมีดใหญ่เนี่ยคนเขาก็ตามหาอยู่แล้วนะครับ แล้วตีออกมาก็น้อยด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ลายตอกของช่างธนชัยเนี่ยสวยงามอยู่แล้วนะครับเพื่อนเก็บไว้เป็นที่ระลึก ไว้บูชานะครับ สบายใจเลยนะครับผมได้ยอดมาทั้งหมดสามเล่มนะครับเล่มแรกที่ใครดูคลิปก่อนหน้านี้นี่อันนั้นปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจองไว้ก่อนเพราะว่าลูกค้าท่านนี้นี่ปิด ปิด สามสี่ วันโอน สามสี่ วันโอนเป็นชุดมาหลายชุดแล้วนะครับเล่มนั้นก็ยังอยู่ที่ผมนะครับแต่เขาจองไว้แล้วนะครับส่วนเล่มที่สองเอามาก็มีน้อง โอนมาจำไปเรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งพัน บาทนะครับเหลือเดี๋ยวค่อยๆทยอยเคลียร์ได้นะครับใครที่ไม่มีตังค์นะครับไม่พร้อมก็สามารถที่จะโอนมามาจำได้นะครับจองไว้ก่อนได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ นะเล่มอย่างเล่มนี้นี่นะครับว่างอยู่นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับใครที่สนใจนะครับ ไม่พร้อมก็ มาจำได้เลยนะครับแล้วค่อยเคลียร์ก็ได้นะครับเก้านิ้วปีหกสี่นะครับ เอาตรงๆก็คืออย่าคิดว่าหา อย่าคิดว่าหาง่ายนะครับเพื่อนนะครับนานๆทีผมก็ได้มานะครับ ได้มาจากที่เขาเขาแบ่งมาอย่างน้อยมันได้ยอดมาสี่เล่มนะครับก็เอาหมดแล้วนะครับก็คือเล่มสุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่รับปากนะครับว่าจะหาให้ได้อีกไหมสำหรับใครที่นะครับออกตัวช้านะครับ ส่วนเล่มนี้ก็จะเป็นนะครับพญาเหล็กอาถรรพ์นะครับหรือฉลองหอระฆังปีหกสามนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ ซองเดิมแบบนี้นะครับนี่เลยนะครับ อ่า นี่นะครับถือว่าเป็นรุ่นน้องของหอระฆังปีหกสิบนะครับ นี่ครับสาริกาหอระฆังปีหกสิบนะครับส่วนนี้ก็จะมีความโดดเด่นตรงที่มวลสารแล้วก็ใบเป็นพญาเหล็กอาถรรพ์นั่นเองนะครับ มวลสารต่างๆนะครับเหล็กอาถรรพ์ต่างๆนะครับ ถ้าจะ นับ นับพญาเหล็กอาถรรพ์เนี่ยรุ่นแรกก็จะเป็นปีหกหนึ่งนะครับ หกสองก็คือรุ่นกันภัยนะครับหกสามถ้าจะเอาแบบจริงๆก็คือน่าจะเป็นรุ่นนี้แหละครับฉลองหอระฆังปีหกสามนั่นเองนะครับ ตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับ จะมีความแตกต่าง นะครับกับมีดวัดนะครับลายมือของช่างธนชัยนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับเป็นอีก เจ้าหนึ่งที่ตอกนะครับก็จะมีความ สวยงดงามแตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อนนะครับเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นนะครับ หน้าเกี้ยวยันตรีเช่นกันนะครับนี่เลยนะครับเก้านิ้วนะครับสามเล่มนะครับวันนี้ ของใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับฉลองหอระฆังนะครับก็จะต่อโค้ดสำเร็จนะครับโค้ดสำเร็จนี่มาจากคำว่านะครับสร้างหอระฆังสำเร็จนะครับเพราะว่าเมื่อปีหกสิบเนี่ยนะครับ หลวงพ่อท่านเรียกพี่ไก่ตอนนะครับ นะครับเรียกกันเล่นๆนะครับเป็นชื่อเล่นของพี่นี่นะครับพี่ไก่ตอนนี่แหละครับเป็นลูกศิษย์ เป็นผู้รับเหมาด้วยนะครับหลวงพ่อท่านก็เรียกพี่ไก่ตอนเนี่ยนะครับไปดูว่านะครับจะสร้างหอระฆัง ตรงไหนอะไรยังไงนี่นะครับ เพื่อจะทดแทนหอระฆังอันเก่าที่ทรุดโทรมนะครับแต่ไม่ให้รื้อนะครับ พี่ไก่ตอนก็เลยนะครับออกแบบมาให้นะครับแล้วก็ หา ปัจจัยในการสร้างหอระฆังก็คือสร้างรุ่น สร้างวัตถุมงคลออกมาหนึ่งรุ่นก็คือรุ่นหอระฆังปีหกสิบนั่นเองนะครับซึ่งวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็จะมีทั้งพระบูชานะครับมีดนะครับตะกรุดนะครับผมมีหลายอย่างเลยนะครับเพื่อนๆนะครับถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เพื่อจะหาปัจจัยในการสร้างหอระฆังนั่นเองนะครับพอสร้างมาจนสำเร็จก็มาฉลองนะครับก็คือรุ่นนี้นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็คือรุ่นฉลองหอระฆังนะครับออกปีหกสามนะครับแต่ก็จะสร้างเสร็จโอ้โหนานมากเลยนะครับปลูกเสกกันหลายวาระนะครับอย่างเก้านิ้วนี่น่าจะหกหรือเจ็ดวาระประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ ถ้าห้าวาระนี่ก็จะเป็น ก็จะเป็น สองจุดห้า นิ้วกับห้านิ้วนะครับเพื่อนที่ออกมาก่อนเพื่อนเลยนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นนะครับเจ็ดนิ้วเก้านิ้วแล้วก็สาลิกานะครับน่าจะเจ็ดวาระนะครับ นี่เลยนะครับ ที่พิเศษก็คือรุ่นนี้นี่จะแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับแทบจะ ทุกทุกเล่มนะครับทุกรายการนะครับไม่มีด้ามตัดธรรมดานะครับ ฉลองหอระฆังเนี่ยนะครับ แล้วแกะได้สวยงามเข้มขลังดุดันมากนะครับ นี่เลยนะครับคืออนาคตเนี่ยรุ่นนี้ผมบอกเลยว่ามีอนาคตแน่นอนนะครับ เนื่องจากใบที่เป็นเหล็กอาถรรพ์ด้วยนะครับรุ่นนี้แหละครับที่มีหมอทำหมอทรงนะครับเขานำไปทำน้ำมนต์ช่วยเหลือลูกศิษย์นะครับ โดยที่เขาได้รุ่นนี้ไปเขาบอกว่ามีความเข้มขลังมากนะครับแล้วเขาก็ขายมีดเก่าๆนะครับที่มีราคาเนี่ยมาให้ผมนี่แหละนะครับเขาว่าขายมีดเก่าๆที่มีราคาให้ผมเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาใช้รุ่นนี้นะครับเขาจองมาในราคาเบาๆนะตอนนั้นนะครับใช้แทนได้เลยนะครับเขาบอกแบบนั้นเลยนะครับ นั่น นี่คือนะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมนะครับแล้วก็อนาคตไกลแน่นอนนะครับ ฉลอง นะครับฉลองหอระฆังปีหกสามนะครับ รู้สึกว่าเก้านิ้วเนี่ยจะสร้างประมาณห้าร้อยเล่มเท่านั้นนะครับ เมื่อพูดถึงปีหกหนึ่งในตำนานนะครับเราก็จะมีนะครับใครที่สนใจนะครับห้านิ้วแบบนี้ก็ มีนะครับนะครับเป็นหน้าเกี้ยวนะครับ นะครับแล้วก็มีรอยจานหลวงพ่อนะครับไม้ขนุนนะครับ บอกเลยว่าหายากนะครับแล้วก็มีประสบการณ์สูงด้วยนะครับนี่ครับเป็นรอยจานอีกแบบหนึ่งครับ ที่หลวงพ่อท่านจารนะครับไม้ขนุนตายพรายนะครับใครที่ชอบที่ลายเซ็นหลวงพ่อ นะครับ ก็นี่เลยนะครับหรือจะเอาแบบไม่มีรอยจานก็แบบนี้เลยนะครับเสมาเต็มใบนะครับปีหกหนึ่งเช่นกันนะครับ สวยงามนะครับเล่มนี้นะครับหรือจะเป็นขนาดสามนิ้วนะครับ นี่ครับปีหกหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ราคาจะเบาลงมาหน่อยนะครับเพื่อนนะครับพิเศษเลยนะครับ มีรอยจานที่ฝักแบบนี้เลยนะครับ ใครที่ชอบนะครับหรือจะเป็นมีดปักกา สองจุดห้า นิ้วนะครับ ก็มีแบ่งปันเช่นกันนะครับ พัดเก้าเจ็ดนะครับ ของเก๊มีเกลื่อนเฟสเลยนะครับลองไปหาดูนะครับใครที่สนใจของ ไม่ดีราคาถูกนะครับ ก็นะครับเข้าไปในกลุ่ม Facebook ได้เลยนะครับ รับประกันแท้แต่ไม่แต่ไม่คืนตังค์นะครับเพื่อนนะครับโดยก็หลายคนแล้วนะครับรับประกันแท้แต่ไม่คืนตังค์นะครับเพื่อนนะครับมีการไล่ให้ไปประกวดก่อนนะครับต้องไล่ไปไล่ให้เจ้าของ มีดนะครับที่ซื้อมีดไปเนี่ยนะครับไปประกวดภายในห้าวันนะครับเราจะไปหางานประกวดที่ไหนนะครับณตอนนี้นะครับยากมากนะครับแล้วก็ถ้ายังไงค่อยมาคุยกันอีกทีนึงครับ รับประกันแท้นะครับแต่ไม่คืนตังค์นะครับเพื่อนนะครับเต็มไปหมดนะครับใครที่ชอบของไม่ดีราคาถูกก็นะครับในกลุ่ม Facebook นะครับเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะบูชาของแท้ๆจากทางร้านนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับเอาไปเป็นองค์ครูนะครับจะได้ไม่โดนนะครับก็เชิญที่ร้านเลยนะครับเพื่อนนะครับ หอระฆังปีหกสิบนะครับสาริกานะครับก็ยังอยู่นะครับมีในตำนานอีกรุ่นหนึ่งครับหายากมากนะครับ แล้วก็นะครับปลุกเสกสี่วาระไปหนึ่งไตรมาสนะครับทั้งเสาร์ห้าปีหกสิบแล้วก็ไตรมาสปีหกสิบเลยนะครับหอระฆังเนี่ยนะครับแล้วก็นะครับสาริกาปีหกสี่นะครับ แหมเงินแบบนี้นะครับ ตอกสองโค้ดด้วยนะครับด้ามแก่ท้าวเวสสุวรรณนะครับหายากแล้วณปัจจุบันนะครับในกลุ่มนี้เปิดกันสูงมากเลยนะครับใครที่สนใจราคาแบ่งปันก็ทักผมมาได้เลยนะครับหรือจะเป็นแหมสามกษัตริย์นะครับ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณเช่นกันนะครับ สาริกานะครับเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับเพื่อนนะครับ ทั้งหมดสามเล่มนะครับใครที่สนใจรีบทักมานะครับเข้ามาทั้งหมดสามเล่มนะครับเพื่อนนะครับ หรือจะเป็นสาริกาไม้คูณ นะครับไม้คูณตายพายแบบนี้นะครับด้ามจำปีก็เหลือเล่มสุดท้ายนะครับจะเป็นมีดวันเกิดหลวงพ่ออายุเก้าสิบเก้าปีปีหกสามนะครับหมายเลขหนึ่งร้อยก็ยังอยู่นะครับเพื่อนนะครับ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณแบบนี้สวยงามนะครับจะเป็นมีดปากกานะครับปีหกสองครับนี่ก็หายากนะครับเพื่อนนะครับก็มีแบ่งปันนะครับใครที่สนใจก็รีบทักมาเลยนะครับเพื่อนนะครับ นี่นะครับ สำหรับมีด ใครที่จองมีดร้อยปีเหล็กน้ำพีนะครับด้ามโลหะนะครับก็คือ นะครับจะมีด้าม เจดีนะครับเหล็กยอดเจดีเนี่ยนะครับรู้สึกว่าจะลงยาพื้น นะครับทุกเล่มเลยนะครับแล้วก็จะมีนะครับนวะมีเงินนะครับมีทองคำด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ราคาก็บวกกันไปไกลเลยนะครับใบจองนะครับที่ผมนี่ก็หมดแล้วนะครับก็บอกให้จองกันตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะนะครับมัดจำไว้นะครับก็ตอนแรกเขาบอกว่าจะเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับมาปีนี้ก็ยังไม่เสร็จเพราะว่า นะครับเขาอยากให้งานมันออกมาดีดังนั้นนี่ผมไม่เรียกเก็บเงินก่อนนะครับ ดังนั้นนี่ใครที่เก็บตังไว้แล้วนะครับพร้อมโอนนี่ก็ยังไม่รับนะครับก็คือเอาไว้ก่อนเลยนะครับ ให้มีดมาถึงผมนะครับผมจะทักไปนะครับก็คือเรียกว่าเพื่อนๆเพื่อนๆโอนปั๊บเนี่ยนะครับอีกวันสองวันได้ของเลยนะครับ ไม่เอา เพราะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รับปากนะครับว่าจะเสร็จตอนไหน นะครับดังนั้นนี่ถ้ารับเงินมาแล้วนะครับแล้วของยังไม่ ยังไม่เสร็จนี่นะครับอาจจะนะครับเลยไปอีกเป็นเดือนอะไรเงี้ยมัน มันเสียความรู้สึกนะครับผมก็ไม่อยากให้เพื่อน นะครับเสียความรู้สึกเช่นกันนะครับผมไม่อยากเอาเงินใครมาไว้นะครับดังนั้นนี่นะครับทันทีที่ปลุกเสกเสร็จนะครับมีดมาถึงผม นะครับผมจะลงคลิป บอกอีกทีแล้วก็อาจจะถ้าจำได้นะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนโทรศัพท์เนี่ย นะครับ บางห้องแชทมันหายไปนะครับดังนั้นนี่อาจจะทักไม่หมดนะครับ ก็พยายามดูคลิปนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็ค่อยโอนส่วนที่เหลือมานั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับเพื่อนนะครับคลิปนี้ก็นะครับขอบารมีของเจ้าคุณพระปุญญากาโมวัดที่ด้วนนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม